ได้ทางดูใครก็อ่ะดูกัน นี่คือ แม่แม่ น้ำมาเรื่องนี้
แม่บอกแล้วว่าถ้าภูโยนลงท่อคือทิ้ง ไม่มีเล่นแล้วมันเปื้อนแล้วลูก ทิ้งแล้วไม่เอาไม่มีเล่นแล้วลูก
ไหนเลย
ไม่มีไม้ไม่มีแล้วแม่บอกแล้วไม่เชื่อแม่เห็นไหมบอกว่าอย่าทิ้งลูกบอลลงท่อ ภูจะไม่มีบอลเล่นนะบอลจมน้ำน้ำมันเน่าอะลูก
ไหนเลย
ไม่มี
มี
ไหนอะไปหาดูจิ แม่ไม่เห็นอะ
มี ไหนนะแม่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  โน้น้ำมาเนี่ย
เอาไม่ถึง
อาทีนี้
อืมเอาไม่ถึง
อืม อ่ะ ดิจะโกไทย น้ำมันก็ ไม่เลย ไม่ต้องเลย
โอ้เจอแล้วเหรอ เจอไม้
มา ไหน
ไหนอะไม้อะไหน
นี่ไหน ค่ะดูได้ ดูได้ไหม ไม่ใช่ นี่ ไม่เคยเคยก็นี่ก็เคยนี่แขนน้ำนี่แขน
ไม้เปื้อนอะไรป่ะนะลูก มามาแม่ช่วยไหมแม่ช่วยมา แม่ช่วยถือเออ
อุ้ย อุ้ย
ช่วย พัวไม้มาทำไมอะลูก
น้ำ
ฮะ
น้ำน้ำน้ำอะไร
อันนี้เหรอเอาลูก
น้ำ
เอา
น้ำ
น้ำบอลตกน้ำ พูดดิบอล เออ ให้แม่เขี่ยเหรอ อันนี้เหรอเอาบอล
น้ำ
น้ำ
น้ำไปดิ เอ๊ น้ำมา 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 ปูน้ำหมดเลย
<laughs> อะไรอะ
น้ำอ่ะ อ่า
เปียกเลย